โอ้ย โอ้ยละฟ้าเอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องจันทร์พาตำหนักผู้พานตากันเด่น
โอ้ยพี่หมอลำจังว่ากับพี่หมอลำเบิดแต่ลำทางสารวิหันลงมาเจ้าของลองเมื่อแต่ลำลองแล้วหมอลำเอ่ยเบาใส่กันพ่อแต่เหลียวเห็นหน้าพี่ขาวมาคือกระดาษกันพ่ออยากว่าตกไปกันเมื่อ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกลางนะครับ แล้วก็ชาว Facebook ชาว YouTube แล้วก็ชาวโซเชียลทุกท่านนะครับ
อ่า
ครับกลับมาพบกับผมสองคนอีกคือเก่ากับรายการฮักบ้านเกิดนะครับกับผมมิสเตอร์พีเค
ผมดีเจจิ้งเหลนไฟครับ
ครับวันนี้นะครับ เฮาสิพากันไปใส่
เขาจะพากันไปพบพ่อกับหมอลำยอดยุค
หมอลำย้อนยุค
หมอลำอนุรักษ์ประเพณีไทย
ของบ้านเฮาแม่นบ่
ของบ้านกลางบ้านเฮาเออ้
โอ นะครับก็คือเป็นหมอลำย้อนยุคเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของบ้านเฮานะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นบ้านกลางนะครับตำบลโพนแพงอำเภออากาศในจังหวัดสกลนครนะครับ
ถึงสิมีหลายคู่นะครับมื้อนี้อ่ากดติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ
อ่า อ่า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ ครับโอเค
ไปแล้วครับ let's go
โอเค
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีคร
ับสวัสดี
สวัสัดีค่
บคุณแม่ครับ
ครับ
ะ
อ่า
อยากทราบว่า ท่านเป็นหมอลำมาแต่ใส่ครับนี่ครับชื่อว่าจะไหนครับชื่อเสียงเรียงนามไว้เลยครับคุณแม่ครับเชิญครับ
อันคุณแม่นี่คุณแม่ซื้อหมอลำประไพศรีเสียงใสจะอยู่บ้านกลางเฮานี่แหละค่ะหมู่ที่
โอ
ครับ
สอง
อ๋
้คุณแม่
ค่ะ
อ
ประไพศรีหมอลำ
เป็น
จ้า
ประไพศรีเสียงใส
เป็นคนคืนเพบ้านกลางครับผม
จ้าจ้า
โอ้ครับครับอ่ะคนต่อไปครับ
ท่านต่อไป
ค่ะค่ะคุณแม่จำเนียรเสียงทองเด้อค่ะอยู่บ้านกลางหมู่แปดเฮานี่ล่ะค่ะ
ท่านต่อไป โอ้อันนี้
อ๋อ
เป็นหมอลำ
อันนี้คุณแม่จำเนียร
ค่ะ
อ่าเสียงทอง
เสียงเสียงทองแม่
ค่ะ
อ่า
ประไพศรี
จ้า
อันนี้เสียงใส
เสียงใส
จ้า
อ่า
แต่รู้สึกว่ามีผู้หนึ่งนะครับว่าคือบุญเพ่งสองครับผู้ใดครับนี่สองคนนี้ครับ
ผู้นี้
โอ้
อ๋อคุณแม่จำเนียรนะครับ
โอ้คุณแม่จำเนียรโอ้ นี่ครับบุญเพ่งสองครับนี่เดี๋ยวต่อไปจะได้ชมผลงานของเพื่อนครับ
ครับ
ครับขอแนะนำครับหมอแคนครับผม
เอาต่อไปครับ
ครับผม
อันนี้เสียงเพชรอยู่บ่
อ่า
เมื่อกี้เสียงเสียงใสนี่เสียง
คุณพ่อยังครับ
ผม
เสียงทอง
คุณพ่อกายสิทธิ์ครับ
อ่าคุณพ่อกายสิทธิ์
กายา
สายย่าแอวหวาน
เอวใหญ่ค่ะ
เอ
แอลหวานเน
เอวใหญ่เอวอ่ะ
อเอลหวานครับเอลหวานพี่น้องคุณพ่อกายสิทธิ์เอลหวานนะครับนี่คือ
าะ อ่า
จ้าจ้าจ้า
หมอแคนมาจากไสครับเนี่ยครับ
ผมมาจากบ้านกลางเขาเนี่ยครับหมู่สิบ
โอ้
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก้ลางนานู
น่ะ
ครับ
บ้านกลางเฮา
เข้ากล้อง
เอ
นี่แหละเนาะ
อ
ครับ
เข้ากล้อง
อ่า
เออนี่ก็คือ
ตอนตอนนี้เฮาอยู่บรรยากาศทุ่งนานี่อยู่อยู่หม่องใดของบ้านกลางครับนี่
อยู่ตรงลำห้วยแฝ่กบ่
อยู อยู่ลำห้วยแฝกครับเออ
โอ้
อ๋อลำห้วยแฝก
บนบนลำห้วยแฝกนี้
ครับ
อ่า
ทางเทิงนี่
นะครับ
บ้านนี้ เบิ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกลางเฮานะครับ หรือว่าคนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็คือตอนนี้คือบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮานะครับ คือ
ครับ
เป็นการ อนุรักษ์วัฒนธรรมพร้อมนะครับ แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศท้องนาบ้านเฮานำอ่า
ครับแต่มื้อนี้ยังขาดอยู่เลยยังขาดอีกผู้หนึงหมอลำฝ่ายซ้ายครับ
อ๋อหมอลำฝ่ายชายอีกอีกท่านหนึ่ง
เพิ่งจะเดินทางมานี่อีกไม่ช้านี่ครับคือหมอลำ
อ่า
คุณพ่อ
วิเชียรฟ้าขาด
วิเชียรฟ้าขาดครับเออ
อ๋อวิเชียรฟ้าขาด
อ่าเอา
เออ
อ๋อ
เข้า
สายา เดซ่าสองนี่กันครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวพอดีเพิ่นกำลังแต่งตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยมาสัมภาษณ์
ครับ ท่านพร้อมแล้ว
อ่า หมอลำทั้งสองท่านแล้วก็ท่านหมอแคนแอลหวานเนาะ
เออ ครับผม
แอลจังไหนวะแอลจังสิวะ
เอวหวานหวาน มันหวานกับหวานเววเลยครับ
อ่า
แล้วจังค่อยดูค่อยส้มหมอครับมันสิหวานส่ำใด
อ่าเดี๋ยวค่อยดูค่อยชมเนาะอ่าโอเคนะครับ
ครับผม ครับผม
เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเข้าไปเบิ่งกันเลยนะครับไปแล้วครับ
ครับ
let's go
สวัสดีค่ะ ผู้ขาชื่อว่าหมอลำจำเนียรเสียงทองค่ะ อยู่บ้านกลางหมู่แปดของเฮาเป็นหมอลำอนุรักษ์ประเพณีอีสานไว้มื้อนี้ผู้ขาสิมาลำโกนเบิ่งสกลนครค่ะโกนลำโลงลำยาวขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยละฟ้าเอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องจันทร์พาตำหนักผู้พานตาการเด่น ไทยสกลเฮาห่มเย็นองค์เหนือหัวทรงดาบหอนอ่อนซ้อนได้ ไทยมิ่งเมือง แล้วขั้นแม่นฟ้าห้องจันทางผู้พานขีนอดทิน ใจทวินขีนอดบ้านผู้พานนั่นทินสกุลทุกคนใจดีล้วนรวมมวลหมู่หลายเผ่าพันธุ์แต่ผัดห่มใจหากมากวงศาบ่ปั่นเสือดีซ้ำเกลือรักษาไว้ในความเข้ม เข้มเป็นหนึ่ง หากกันไหลทราบซึ่งผู้ไทยโยยแม่นกะลึงทึงเว้าลาวและเว้าโซโซภาษาว่าแม่นมวล ทึงผู้พานอาหารล้วนของปานันผาดอุดมล้อน้ำมูลป่าใหญ่แท้ให้มาแวเล่นน้ำเขื่อนทางห่วยหัวสวนพวกเพื่อนมาเยือนเคนแม่นน้ำหุงใส่ใจลักบ่เคยยุ่งใจเฮาสูงจูงกันทรง หากแพ้งงเหนือหัวเจ้าของเฮานั้นผัดซ้ำกันไทยสกลเฮาหากมันพาตำหนักผู้พันสารหัวใจให้เป็นหนึ่งสาวอีสานเส้นทราบซึ่งถึงองค์ท่านเจ้าอยู่หัวความหมองมัวย่อมพันพ้นไทยสกลโฮมเป็นหมู่ม้วนเฮาอยู่เบพี่น้องบ้านเหนือใต้ได้พึ่งพาความเจริญก้าวหน้าวัฒนธรรมอยู่ซ้ำเก่าแห่ปราสาทพึ่งของเฮาเน่าวิจิตรงดงามล้ำย่อสรรสร้างสืบสังศิลป์เป็นนาจินแข่งเรือยาวอยู่หันกังหนองหานสถานทั่วเซินพี่น้องลองมาทั่วไหว้หลวงพ่อองค์เสนพร้อมสีน้ำนมได้สุมเย็นแหล่งวัฒนธรรมนางขอเน้นเป็นกระแสแลเมืองก่อนเฮาเศร้าพูดได้สังวรองค์บาทาเชิงซุ่มนั่นเฮายึดมั่นและนับถือสองมือน้อมกราบไหว้สักการะบูชามีประวัติแต่เดิมหน้าแต่ปะลำปะลาเขาพาธาตุนาลายเจงเว้งเจ้าเฮายึดถือคือกันอยู่เทิงหลวงปูฝันปูวันพร้อมปูพานพร้อมสองมือโนมแม่นปานมใจซื่นสมบารมีเข้าปูมันเฮาจังแม่นของสืบสนองพุทโธเจ้าเน่าโนเสือพูดเท่า ใจประสงค์โฮมกันแล้วคือมันแก้วบ่ป่าติงคือจังขิงคาแยกแตกเป็นแง่งแบ่งห่วมหางจังแม่นหวังไหลลุงป้าเรื่องปูป่า ว่าแต่เอ่ยทางอากาศดับหน่วยเอ่ยมีป่าเครื่องและป่าข้าวเน่าน้ำน้ำอยู่หันให้บ้านในเพึงพาท่านผู้ว่าพ่อเมืองนั้นสันสัมพันธ์กันถูกแห่งเจตนาเพิ่นสัตว์เก่งแปงเมืองบ้านผัดหุงเฮืองการท่องเที่ยวกะลือเรื่องท่านพ่อเมืองเพิ่นเสริมทรงรักษาเจตจำนงทางภาครัฐกะจาดพร้อมกะสวงนั้นผัดสั่งมาพี่ผู้มาฟังลำเอ่ยคันได้มาอยู่กับเมืองสกลจนลึงเกณฑ์ของปันเห็นแต่งปันจัดสรรให้ไผขาหนึ่งคันคิดถึงนอนแม่ไม้โตพี่ชายให้มาเที่ยว น้องหันอยากให้อายเที่ยวเที่ยวมาแวะบ้านน้องไอ้คำลา อย่าสิลืมอย่าสิลืมเอ้ยเอ้ย จบแล้วค่ะเป็นก่อนเบิ่งสกลนคร
อ่าโอเคครับ